วิธีลบ background โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีฉากหลังสีเขียว ทำยังไงไปดูกัน ขั้นแรกคุณเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของคุณ จะเป็น Bing หรือว่า Google ก็ได้ คุณ search คำว่า obs remove background enter อันแรกเลยมันจะขึ้นว่า obs project คลิกเข้าไป นี่คุณจะได้หน้านี้ออกมาก็เขาจะมีวิธีในการลบตรงนี้อยู่ วิธีดาวน์โหลด คุณกดไปที่ตรงปุ่มนี้ go to download แล้วคุณเลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมา มันจะมีตรงนี้ ถ้าคุณใช้ Windows คุณดาวน์โหลดตัวนี้ obs background removal ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ Win หกสิบสี่ อ่ะ ของผมใช้ Windows ผมคลิกอันนี้ ถ้าคลิกไปเนี่ย มันก็จะขึ้นดาวน์โหลด ตึ๊ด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  จากนั้นคุณเปิดโฟลเดอร์ของคุณขึ้นมา อ่ะ รอมันดาวน์โหลดเสร็จ คุณเปิดอีกอันหนึ่งขึ้นมาด้วย อันนี้เป็นไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมาเข้าไป มันจะมีคำว่า data กับ obs plugin ทีนี้คุณจะย้ายตัวเนี้ยไปใส่ในโฟลเดอร์ของ obs ไปที่โฟลเดอร์ของ obs คุณเข้าไปที่ Drive C Program Files แล้วก็ obs Studio คุณจะเห็นว่ามี Data กับ obs plugin เหมือนกัน คุณจะต้องนำไฟล์ไปใส่ในโฟลเดอร์นี้เข้าไป เข้าไป ในนี้จะมีโฟลเดอร์ข้างในอีกจะเป็น obs plugin เข้าไปอีก obs plugin พอถึง step นี้คุณลากไฟล์นี้เข้าไปวาง อ่ะ เสร็จไปแล้วอันนึงนะ ถัดไปย้อนกลับมา ย้อนกลับมาที่หน้านี้ ย้อนกลับมาที่หน้านี้อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เราย้าย Data ไปแล้ว ครั้งถัดไปเราจะย้ายที่ obs plugin obs plugin หกสิบสี่ พอถึงไฟล์ตรงนี้คุณก็ลากอันนี้ใส่เข้าไปได้เลย แต่ของผมลากไปแล้วเนาะ ผมอาจจะไม่ลากละ คุณลากใส่ไปได้เลย ทีนี้คุณก็เปิด obs เข้ามา ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ คุณก็เพิ่มเป็นวิดีโอ Video Capture Device เนาะ แล้วคุณก็คลิกขวา แล้วก็กดฟิลเตอร์ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ คุณอะกดบวกตัวนี้ แล้วก็ background removal กดเข้าไปเนี่ย มันจะขึ้นตัวนี้ออกมา จากนั้นคุณไปติ๊กตัวนี้ select ตรงนี้แล้วเปลี่ยนเลขให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ เอฟ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ คุณจะได้พื้นหลังของคุณเนี่ยเป็นสีเขียว จากนั้นคุณมากดบวกตรงนี้ข้างล่างนี่ แล้วก็กดที่ comma key ตรงนี้ คุณเลือกตัวนี้เป็นสีเขียว มันจะทำการเอาสีเขียวข้างหลังคุณเนี่ยออกไป ดังนั้นคุณก็จะได้ภาพที่เหลือตัวคุณแล้วก็ฉากหลังของคุณที่เป็นแอปพลิเคชันอื่นๆได้แล้ว จบไปแล้วครับวิธีลบพื้นหลังโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ฉากหลังสีเขียว ขอให้สนุกกับการถ่ายวิดีโอของคุณนะครับ บาย